สวัสดีค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เรามาพูดข้อที่เก้าค่ะ ข้อที่เก้า ทุกๆคนที่เรารู้จักไม่ได้อยู่ใกล้ๆแล้ว มักจะเป็นสิ่งที่เราพบได้เสมอๆกับคนที่ตัดสินใจอาศัยอยู่ในต่างประเทศ พวกเขาจะอยู่ห่างไกลจากครอบครัวและเพื่อน รวมถึงสิ่งของต่างๆที่พวกเขาเคยใช้ ซึ่งไม่ง่ายเลยที่จะหาวิธีในการรับมือกับปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่ยากคือ การที่ได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ที่แตกต่างจากสิ่งแวดล้อมเดิมที่เราเคยอยู่ เพราะนั่นหมายความว่าเราจะไม่ได้อยู่ใกล้คนที่เราสนิทอีกต่อไป รวมถึงในช่วงเวลาสำคัญของเรา เราจะรู้สึกถึงมิตรภาพสำหรับครอบครัว การวิดีโอคุยกันก็ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขตลอดไป และจนบางครั้งรู้สึกอยากได้รับการกอดอุ่นๆจากครอบครัว แต่เมื่อไหร่ที่เราเข้าใจยอมรับและปรับอยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ๆได้แล้ว เราจะสามารถอาศัยอยู่ในต่างประเทศได้อย่างมีความสุข โดยไม่ต้องทำให้ครอบครัวเป็นห่วง ข้อที่สิบค่ะ การสร้างมิตรภาพใหม่ในต่างประเทศยากกว่าที่คุณคิด การสร้างมิตรภาพที่ดี หรือการหาเพื่อนใหม่ในต่างประเทศนั้น เป็นเรื่องที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้ โดยถ้าหากเรากำลังคิดว่าจะไปอาศัยอยู่ในต่างประเทศแล้ว เราจะทำตัวให้น่ารัก เปิดใจรับเพื่อนใหม่ เป็นมิตรภาพกับทุกๆคน ซึ่งสิ่งที่เราจะไปเจอเมื่อเราอาศัยอยู่ในต่างประเทศนั้น จะทำให้เรารู้สึกประหลาดใจ เพราะมันมีอะไรมากกว่าที่เราคิดไว้เยอะ การสร้างมิตรภาพกับเพื่อนใหม่นั้น โดยเฉพาะผู้ใหญ่นั้น เป็นไปได้ยาก เพราะว่ามีข้อจำกัดทางด้านภาษา วัฒนธรรมของเราก็แตกต่างกับคนในประเทศนั้น และสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ อาจทำให้เห็นว่าการที่เราเป็นคนเข้าสังคมง่าย มันเริ่มไม่ง่ายแล้ว การท่องเที่ยวและการพบเจอเพื่อนใหม่ตามท้องถนน ก็เป็นสิ่งหนึ่งในการสร้างมิตรภาพ และการที่จะสร้างมิตรภาพที่ยาวนาน อาจจะต้องใช้เวลามากกว่าที่คิดพอสมควร ลองนึกถึงคนที่เราจะได้พบเจอเวลาที่เราไปอยู่อาศัยในประเทศเขา แล้วเขารู้สึกสนใจ อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีวัฒนธรรมของเรา ซึ่งมันดูเป็นช่องทางที่ง่าย ที่จะเข้าไปสร้างมิตรภาพที่ดีกับพวกเขา ถึงแม้ว่าจะรู้สึกอึดอัดไปบ้าง แต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราจะมีเพื่อนแท้ไม่ใช่หรอ และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เรากล้าจะคุยกับคนอื่นก็คือ ความมั่นใจ มาถึงข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสิบสอง ถึงแม้ว่าเราจะเจอทางตัน แต่เราก็ต้องฟันฝ่ามันไปให้ได้ การยอมแพ้ไม่ใช่ตัวเลือกที่เราควรมี บางครั้งเราอาจรู้สึกสิ้นหวัง ท้อแท้ เหนื่อยล้า จากความพยายามที่จะทำอย่างใดอย่างหนึ่ง และต้องการที่จะยอมแพ้ แต่เราไม่สามารถที่จะเลิกทำได้ การดำรงชีวิตของเราทุกคนนั้นอยู่บนหลักของเหตุผล ซึ่งเราทุกคนต่างรู้ว่ามันไม่ง่าย แต่ทุกคนรู้ว่าเป็นทางที่ใช่สำหรับตัวเอง โดยสิ่งที่ยากคือ การที่เราจะตั้งใจและดำเนินตามทางเลือก เมื่อเรารู้สึกท้อแท้ แต่การที่เราไม่ยอมท้อและผลักดันตัวเองให้เดินต่อไป จะทำให้เราเป็นคนที่เข้มแข็ง และสามารถเผชิญสิ่งต่างๆ และชนะความเศร้า ความท้อแท้ของตนได้ สุดท้ายนะคะ การที่เราอาศัยอยู่ในต่างประเทศนั้น ก็เหมือนกับการที่เราออกจาก comfort zone comfort zone นั้นจะทำให้เรารู้สึกปลอดภัย แต่ก็มีอันตรายแอบแฝงอยู่ นั่นคือถ้าเราไม่คิดที่จะออกจาก comfort zone เราจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงตัวเอง และภูมิใจในตัวเอง มากกว่าเดิม สวัสดีค่ะ